Thailand Smiles with you ยิ้มให้โลกให้โลกยิ้ม กัฟผู้ผลิตพลังงานชั้นนำของไทยสร้างพลังงานสร้างความเป็นไปได้ ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป มีวางจำหน่ายแล้วที่ King Power Big C ราชดำริ Foodland Gourmet Market Cafe Amazon และช่องทางออนไลน์ชั้นนำ อ่าเอาล่ะตอนนี้เรามาถึงอีกหนึ่งจุดของชุมชนแห่งนี้แล้วนะครับเขาบอกว่าจะมีครอบครัวหนึ่งที่เขาเผาถ่านแต่เป็นถ่านผลไม้ผมเคยได้ยินแต่ว่าถ่านที่เอาไม้ท่อนไม้มาเผาแต่ว่าถ่านผลไม้เนี่ยเขาบอกว่าใช้ทุเรียนเนี่ยทั้งลูกเลยนะข้างในก็ยังมีเนื้ออยู่แต่ทำไมถึงทำแบบนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปหาคำตอบนัดพี่หมึกไว้ไปกันครับ สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
พี่หมึกหรือเปล่าครับ
พี่หมึกเก่ง
ผมโจอี้นะครับพี่หมึกแม่
อ้าวว่าไงว่าโจเอยินดี
เห็นบอกว่าพี่หมึก ทำถ่านผลไม้ครับพี่
ใช่ใช่
มันเป็นยังไงครับผม อันนี้คือถ่านผลไม้ครับ
เนี่ยน้อยนา
ผมขอทำความเข้าใจก่อนถ่านเนี่ยที่เอาไว้แบบเผาถูกไหมครับ
ไม้เผา
แล้วทำไมถึงเป็นผลไม้เพราะส่วนใหญ่เขาใช้ไม้เผาไหมเนี่ย
ไม้อะมันไม่มันไม่ตื่นเต้น
มันไม่ตื่นเต้น
ก็บ้านพี่เนี่ยมันสวนเยอะแยะผลไม้มากมายที่นี่มันเป็นเกษตรส่วนใหญ่ส้มโอลูกเล็กๆเขาก็จะภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าซอยทิ้งเขาก็จะตัดให้เหลือผลเดียวเพื่อให้ได้ผลที่บริสมบูรณ์อ่าใช่
ครับ ที่ดีที่สุดเพื่อให้ไอสารอาหารเหล่านั้นไปเลี้ยงลูกที่มันดีที่สุดแต่ไอลูกที่โดนตัด
ใช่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  ทิ้งไปมันก็เน่าไง
เราก็เลยเอาลองมาเผา
ใช่ลองมาเผาดูมันก็ได้ออกมาเป็นรูปทรงของผลไม้อู้สวยงาม
แล้วจริงๆแล้วมันมีประโยชน์ไหมครับ
มันก็คือทานเอาไปหุงข้าวต้มแกงได้ปกติ
ก็คือเอาไปเผาแบบทำหมูกระทะได้ปกติเลย
แต่มันแพง
เพราะมันแพงเหรอ
พอมันเป็นถ่านนี้แล้วมันแพง
เออมันแพงจะไปทำหมูกระทะมันก็แพงอะเนาะ
ใช่แต่เราจะเอาไปใส่ตู้เย็นดับกลิ่นในตู้เย็นในรถในห้องน้ำ ห้องทำงาน
อ๋อ
ช่วยฟอกอากาศกลายเป็นถ่านดับกลิ่นที่รูปลักษณ์สวยงามสวยไหมล่ะโจอี้ว่าสวยไหมล่ะ
จริง มันสวยเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติแล้วมันแบบจับแล้วไม่เลอะมืออะ
อ่า ใช่ ถ้าเป็นไม้มันก็ดูทางอย่างนั้นอย่างนั้นใช่ไหม
แล้วถ้าวันนี้ผมอยากลองเผาด้วยสักแบบลูกหนึ่งนะ
อ๋อได้เลยเผาลูกเดียวไม่ได้ต้องเผาทีเดียวหลายๆลูก
สอน ทำไมอะพี่มัน
ลูกเดียวจะไปเผาอะไรแล้วมันเสียเวลา
มันมันมันไม่สะใจอยู่เนาะอ่ะ
ต้องเอาทีเยอะๆ
อ่ะได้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 อ่ะทำยังไงครับเราต้องทำยังไง
ไอ้ไหม เวลาเราจะเผาเนี่ยเราต้องเอาผลไม้เนี่ยใส่ปี๊บ
ครับ ใส่ปี๊บ มะกรูด
มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอได้หมดละ
โอ้
นะแล้วเราก็นี่ที่โจอี้หยิบแล้วไม่เลอะมือก็ตัวนี้นี่นี่เนี่ยความลับที่พี่บอกว่ามันมีความลับ
แล้วไงต่อ เฮ้ย เอานี่นี่ไม่ไม่รับแล้วนะอ่ะใครที่ดูอยู่ไปลองเผากันได้ดูนะครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยมันจะป้องกันเขม่าไม่ให้มาจับที่ผลไม้ไม่เลอะมือใบกล้วยนี่แหละใบตองนะ
ไอใบกล้วยเนี่ยนะ แล้วพี่ไปรู้มันได้ไงอะ
ก็ฝึกฝนชำนาญแล้ว
ลองไปเรื่อยๆ
ทดลองเออเนี่ย
โหกว่าจะกว่าจะสำเร็จอันแรกนี่มันผมว่ามันนานมาก
ใช่ สามเดือนสามเดือนพี่ฝึกอยู่สามเดือนเรียนรู้ด้วยตัวเองในประมาณสามเดือน
มาเอาเลยนะ ไว้ไว้ยังไงดีครับพี่
ตั้งเข้าไป
ตั้งเข้าไป
อ่า อืมถ้าโดนแล้วผลไม้เมื่อจะหก
อ๋อ
เจ้าอี้ใส่ฟืนเข้าไปข้างๆ
อ่ะใส่ฟืนใส่ฟืน
เห็นไหมเราจะเห็นว่าช่องว่างเนี่ยมันมีช่องว่าง
ใส่ไปได้เรื่อยๆเลย
ผลไม้ที่ใส่เราลูกไม่ใหญ่ใช่ไหมเราก็ต้องใส่ฟืนที่ไม่ใหญ่มากเอาเฉลี่ยไปข้างโน้นคือถ้าใหญ่ไปความร้อนมันมากมันจะทำให้ผลไม้เนี่ยมอดเป็นขี้เถ้าหมดเนี่ยเรียบร้อยใช่ไหม
ครับ เจ้าถัง อ๋อมันมาก เรียบร้อยแล้วครับ
จากนั้นก็ได้เวลาจุดจริง
อันนี้คืออะไรครับใบอะไรครับเนี่ย
อันนี้ดอกไม้จันทร์จ้ะ
เอาแล้วนะพี่หมึกนะเอายัง
ดูจากนี่อ่าใส่เลยค่อยๆแย่เข้าไป กุศลาตังมาเนี่ยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หมึกเราไม่ได้เผา
<laughs>
ทิ้งไว้นานแค่ไหนพี่หมึก
แปดชั่วโมง
แปดชั่วโมง
จ้ะเนี่ยแล้วก็
วันนี้ผมก็ไม่ได้ดูเลยดิพี่หมึก
ได้ดูสิเนี่ย
ไม่ได้ดูแล้วแต่ดูวิธีการเผาแล้วเดี๋ยวพี่หมึกเอาตัวที่เผาเสร็จแล้วให้ดูแล้วกัน
อ่าเดี๋ยวไปดูเงาะกัน
อันนี้คือแบบที่เผาแล้วนะครับที่ตะกี้เราลองไปเผากันเนาะพี่หมึกเนาะนี่คือมะกรูดแต่กี้ลองดมดู
ใช่ใช่
มันมีกลิ่นหอมด้วยนะเป็นมะกรูดถ่านนี่หอมมากเลยนอกเหนือจากนี้พี่หมึกโชว์หน่อยครับที่บอกว่าเงาะเงาะ
อืม นี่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 อ๋อนี่นี่นี่ขนยังอยู่
เงาะอยู่ไหนนี่ ให้ดู โหมะกรูดหรือถ่านพวกนี้เนี่ยไปใส่ในถังข้าวสารแล้วจะไม่ไม่มีอะไรนะ
เออไม่ไม่เป็นมอดดูดซับความชื้นจากข้าวสารดูดซับสารเคมีจากข้าวสารนะ
อ๋อโอ้โหนี่ก็คือผลไม้ทั้งหมดที่พี่หมึกเขาลองเผาแล้วมาโชว์ให้ดู
นะ อ่าใช่ สนุกไหมล่ะ
ขอบคุณพี่หมึกมากเลยนะครับ
เช่นเดียวกัน
พี่หมึกอยากฝากอะไรไหมถ้าคนเขาอยากมาลองเผามาเที่ยวพี่หมึกบ้างอะ
ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านมาเรียนรู้กันได้
โอ้พูดน้อยแต่จริงใจอ่ะขอบคุณมากครับพี่หมึก
ค่ะ
อ่ะผมเอากลับบ้าน
อ่ะได้เลย
โอ้ยจริงเปล่า
ไม่
วันนี้ทั้งวันนะครับเราลุยทำกิจกรรมกันมาตลอดเลยผมก็เลยจะพามาสถานที่สุดท้ายที่จะมานั่งพักชิลๆที่คาเฟ่ที่ซ่อนอยู่ในจังหวัดสมุทรสงครามแห่งนี้มีชื่อร้านว่า Hidden Tree Garden นะครับเขาบอกว่าเป็นร้านที่ตกแต่งสไตล์บาหลีผมยังนึกภาพไม่ออกเหมือนกันว่ามันคือสไตล์อะไรแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอยากได้เครื่องดื่มเย็นๆขนมสักจานเข้าไปดูข้างในกันปะ เมนูที่สั่งเข้ามาแล้วนะครับ นี่คือ Hidden Tree Mint นะครับ เป็นมิ้นท์กาแฟแล้วก็นมอ่าเดี๋ยวเราลองคนเข้าด้วยกันนะ อืม เป็นวาฟเฟิล signature ของที่นี่นะครับ คนที่มาที่นี่ส่วนใหญ่นะเขาบอกว่าแนะนำให้มากินวาฟเฟิลนะ มีไอติมกับผลไม้ไหมได้ลองกิน อืม ดีมาก แอบสั่ง นี่คือ Mix Berry แหม วันนี้ถือว่าจบทริปจังหวัดสมุทรสงครามอย่างสวยงามนะครับ ผมได้พาไปให้เห็นว่าจังหวัดแห่งนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ดอนหอยหลอดและตลาดน้ำอัมพวา ผมพาไปเที่ยวชุมชนบ้านบางพลับ ที่แห่งนี้เนี่ยมีเสน่ห์มากมาย และเราได้เรียนรู้วิถีชีวิตชุมชนแห่งนั้นนะครับ ตอนเช้าผมพาเข้าสวนไปเก็บส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่ไปลองชิมเนื้อส้มโอกันในสวน แล้วก็ได้ลองไปทำว่าวปักเป้ากับคุณลุงอุดม ก็เป็นเสน่ห์อีกแบบของชาวบ้านแห่งนี้ และยังรวมไปถึงเผาถ่านผลไม้ ก็ไม่เคยเห็นอีกเหมือนกันอยากให้ได้ลองมาสุดท้ายเลยนะครับทำขนมช่อม่วงอร่อยมากเป็นขนมโบราณโบราณ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมาเที่ยวไม่ซ้ำทางแบบที่ผมได้มา ลองสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ด้านข้างนะครับ จะเด้งไปที่แฟนเพจ Facebook เที่ยวไม่ซ้ำทางเที่ยวทั้งทีต้องเที่ยวไม่ซ้ำทาง สัปดาห์หน้า ผมจะพาไปเที่ยวจังหวัดไหนติดตามให้ดีห้ามพลาดนะครับ สัปดาห์นี้โจอี้ลาไปแล้วบ๊ายบายครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาทำกิจกรรมเรียนรู้วิถีชุมชนบ้านแม่กษานะครับ ที่จะได้ลองทำอาหารของที่นี่ ของไทยๆแบบนี้อร่อยจะตาย นะ
ก็ยังบ่ได้กินก็บ่ฮู้อร่อยบ่อร่อยนี่กะ
โอ๊ยแต่มัน อีกหนึ่งแหล่งเรียนรู้ของชุมชนแห่งนี้ที่จะได้ทำข้าวควบ นี่ไง
เอาอะไรอะไรเอามาช่วยกันอุ้มกระติก
แม่มา อ่ะ อ้าวอ้าว ยังไงวะเนี่ยชีวิต ขอขอบคุณ King Power บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน